อาจารย์สร้างเหรียญไหมครับอยากบูชากูพูดหลายรอบเลยคนที่อยากบูชาเหรียญกูมาเป็นเจ้าภาพไปกูสิ มาจ่ายค่าบล็อกมาจ่ายค่าทุกอย่างให้กูนี่เดี๋ยวกูทำให้ มึงอย่าดีแต่พูดมาเป็นเจ้าภาพนี่เดี๋ยวกูทำให้มึงเหรียญเดียวในโลก มึงเวลาไปขายจะได้ขายแพงๆไง เดี๋ยวกูทำท่าถือกระโถนให้ด้วยคนตื่นธรรมรุ่นหนึ่ง รุ่นเดียวในโลก เออมีที่มึงคนเดียวแล้วก็ตายไปพร้อมกับมึงคนเดียว คนอื่นไม่มีเหรียญเดียวในโลกนะมึง limited edition นะกูบอกให้หาไม่ได้นะ อ่า มีที่มึงตายที่มึงจบที่มึงคนเดียวเริ่มต้นที่มึงก็จบที่มึงอะไรคนเดียว กูทำให้ได้หมดแหละมึงเอาตังมาสิกูบอกแล้วว่าทำได้หมดแล้วเอาตังมา เหรียญกูนี่เฮี้ยนนะกูจะบอกให้มึงดูสภาพกูขนาดนี้ถ้ากูมีเหรียญกูจะเฮี้ยนขนาดไหนมึงคิดเอาละกัน อย่างกูเนี่ยใช้คำว่าขลังไม่ได้นะถ้ากูออกเหรียญเนี่ยอย่างกูต้องใช้คำว่าเฮี้ยน ใช้คำว่าขลังไม่เพียงพอสำหรับกูต้องใช้คำว่าเฮี้ยน เออ มึงแขวนกูนี่ไม่ต้องกลัวละ มึงเตรียมตัวได้กูบอกให้ มึงจะทำเร็วทำชั่วนี่แว่วใส่หูมึงเลยแหละ ของแท้กูเนี่ยกูจะบอกให้ เก็บเหรียญโปรยทาน มาจะแกะใช้ ผู้ใหญ่บอกว่าอย่าแกะใช้มันไม่ดีให้เก็บไว้แบบนี้ก็มีด้วยเหรอไม่มีหรอก มันเพ้อไม่งั้นจะเรียกว่าเหรียญโปรยทานเหรอ เหรียญโปรยทานเขาโปรยเพื่อให้คนยากไร้ไม่มี จะได้เอาเงินที่เอามาเนี่ยจากการให้ทานเนี่ยไปซื้อข้าวซื้อของกิน มันจะมาโปรยทำไมมันก็ไม่ต้องให้ทานสิ ถ้าเราดวงตกสมควรเปลี่ยนชื่อไหมคะมันเกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวจ้าเปลี่ยนสันดานเนาะไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ อาจารย์แนะนำนะลูกนะเปลี่ยนสันดานลูกไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ ชื่อไม่มีผลอะไรนะลูกนะแก้ไขสันดานตัวเองใหม่นะลูกชีวิตจะดีขึ้น แต่ดูอาจารย์เหมือนจะเครียดนะอ่ะมึงเครียดมึงก็ไม่ต้องดูกูสิมึงเครียดแล้วมึงก็มานั่งดูกูอยู่ได้ มึงดูกูแล้วเครียดมึงก็ออกไปสิกูไม่ได้บังคับให้มึงนั่งดูกูนี่ มึงเรียนอยู่ปสองเหรอครูบังคับให้มึงนั่งดูวิดีทัศน์เหรอ อะ กูก็ไม่ได้บังคับมึงแล้วมึงมานั่งดูทำไมอ่ะมึงเครียดมึงก็ออกไปสิ เออ เอาพระไว้ในรถต้องหันหน้าออกหรือหันหน้าเข้าหาเราครับท่านจะคุ้มครองเราไหมโอ้ยไม่มีใครเขาคุ้มครองมึงหรอก พระนะวางหน้าวางหลังวางหันหน้าหันออกไม่วางก็ไม่มีผลกับมึง ผลกับการขับรถคือมึงนะต้องหันออกนอกรถถ้ามึงหันเข้าในรถเนี่ยมึงจะขับรถชนตาย พระหันเข้าหันออกไม่มีประเด็นมึงต้องหันออก มึงไม่ต้องไปสนใจกับพระสนใจที่ตัวมึง มึงหันไปทางไหนล่ะ เออ ไปสนใจอยู่กับพระต้องหันหน้าหันออกไม่สนใจกับตัวเองว่าต้องหันไปทางไหนมึงสนใจตัวเองก่อนมึงหันไปไหน อธิบายคำว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นหน่อยครับก็ตายไงจะต้องอธิบายอะไรคำเดียวง่ายๆตาย มึงลองตายดูสิ เออมึงจะกลับมาได้ไหมล่ะมึงจะตื่นขึ้นมาได้ไหมล่ะมึงจะฟื้นขึ้นมาได้ไหมมึงหนีพ้นความตายได้ไหมล่ะก็ลองดู มันก็ตรงตัวใช้กูอธิบายอะไรอ่ะ หมอดูกับสินแสกำลังจะตกงานเพราะอาจารย์ระวังเขาเอาปืนมายิงนะครับมาสิมายิงกูนี่มา มันกล้าไหมล่ะมา กูรับหมดอะกูพร้อม ถ้ากูยังไม่ถึงที่ตายกูก็ไม่ตายถ้ากูถึงที่ตายยังไงกูก็ตายกูไม่เคยกลัวความตายกูเตรียมตัวกูเองมาดี ถ้ากูกลัวกูไม่สอนหรอกจะสอนนำหาแล้วถ้ากูกลัว กูไม่เคยกลัวกับเรื่องพวกนี้ยิ่งความตายกูไม่มีกลัวกูสู้ตาย กูสู้ในธรรมนะกูไม่ตอบโต้หรอกกูวิ่งหนี เออกูไม่เอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับของพวกนี้หรอกเป็นมูดเป็นคูด สอนหาอะไรกูก็สอนหานี้แหละ สอนหาหาอย่างมึงอ่ะคนหาหาอย่างมึงอ่ะประเภทมึงอ่ะแหละกูสอนอย่างมึงอ่ะ มึงจำไว้นะ เราเจออะไรพวกนี้จำไว้อย่าไปสู้นะต้องหนีพระพุทธเจ้าสอนให้หนี อย่างพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยเวลามีคนมาทำร้ายเธอให้ทำยังไงให้หนี อย่าไปตอบโต้อย่าไปทำลายเขา เพราะผลวิบากจะตกแก่เราด้วยเราไปบริโภคร่วมกับเขาวิธีการง่ายที่สุดคือหนี อย่าไปอายการหนีมันไม่ใช่เรื่องอันตรายไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เรากำลังสร้างเหตุสร้างปัจจัยที่ถูกต้องด้วยการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวิบากกรรมนั้น การวิ่งหนี หรือการวิ่งหนีเนี่ยมันไม่ใช่ความขลาดกลัวแต่เป็นความอาถรรพ์อาถรรพ์ในธรรมในการไม่สร้างวิบากเพิ่ม เพราะนั้นมันการวิ่งหนีไม่ใช่คนขี้ขลาด เราวิ่งหนีต่อภัยที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่วิ่งหนีต่อภัยที่เกิดขึ้นนั่นแหละเรียกว่าโง่เพราะอะไรเราจะตายแน่ๆมึงลองสู้สิยังไงมึงก็ตาย ก็มึงสู้ตายอ่ะ คำมันก็พูดอยู่สู้ตายเลยนะเออยังไงก็สู้ตายใช่มึงตายแน่ถ้ามึงสู้มึงไม่รอด วิธีการคืออะไรหนี มึงอย่าจำไว้นะมึงอย่าไปสู้แต่กิเลสตัณหานะมึงสู้มันไม่ชนะหรอกทำอะไรหนีอย่างเดียว กิเลสมึงไม่มีทางชนะวิธีการทำยังไงหนี หนีในอะไรหนีไปปฏิบัตินั่นน่ะหนีไปอะไรหนีไปอยู่ในฌานหนีอย่างเดียวหลบ มึงไม่มีทางชนะ มึงจำไว้มึงสู้กับกิเลสไม่มีทางมึงตายคาสนามรบ เขาเอามีดแทงเอือตายมึงยังไม่ทันสู้ด้วยซ้ำตายก่อนแล้วกูบอกให้อย่าไปคิดสู้ วิธีการเดียวคืออะไรหนี หนีอย่างเดียว หนีจนวันหนึ่งเนี่ย มันหลบได้แบบขาดศูนย์ ไม่มีตัวตนอีกต่อไปนั่นแหละเรียกว่าหนีได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดใครก็เอาตัวมึงไปอีกไม่ได้ พระช่วยไม่ได้หรอกพระก็ไม่คุ้มครองหนึ่งกูจะบอกให้พระกับจีวรปลิวเวลาภัยมาเขาก็หนีเหมือนมึงนี่แหละพระนะ เออกูเผลอๆเนี่ยกูว่าวิ่งวิ่งไวกว่ามึงอีกกูจะบอกให้ ยังเอาตัวไม่รอดเลยจะมาคุ้มครองมึง นี่มึงจำไว้นะพระจะวิ่งไวเมื่อภัยมา มึงจำสโลแกนนี้ไว้ พระจะวิ่งไวเมื่อภัยมานี่กูไม่ได้พูดเล่นนะนี่คือเรื่องจริง เวลาเจอภัยอะไรก็ตามพระต้องหลีกให้ไวหนีให้ไว เอออย่าเข้าไปจมกับภัยนั้นนะไม่ได้ นี่กูพูดจริงจังนะเออกูไม่ได้ว่าพูดเล่นนะกูพูดจริง มึงไปขำเองไม่เกี่ยวกับกูนะ เออ ไม่ไวได้ไงมึงดูพระที่ปฏิบัติจริงๆอยู่ที่ไหนกันอากูถามพระที่ปฏิบัติแบบจริงจังอยู่ที่ไหนกัน อยู่ในป่า ไม่มีหรอกอยู่ในเมืองน้อย ผู้ที่อยู่ในเมืองนี่คือปฏิบัติได้แล้วบางรูปนะ เขาหนีเข้าป่ากันหมดเขาจะมาอยู่ทำหาในเมืองเพราะอะไรมันกินกิเลสกิเลสมันกินเขา หนีเข้าป่า เพราะอะไรเพราะเขาเห็นโทษเห็นภัยที่เกิดขึ้นในสังสารวัฏเขาเห็นโทษเห็นภัยที่การเกิดอยู่กับอะไรอยู่กับปัจจุบันอยู่กับโลก นี่เขาเห็นโทษที่เกิดขึ้น เขาเลยอะไรหนีไงหนีเข้าป่านั่นแหละถ้าจะวิ่งไวเมื่อภัยมาในความหมายของกู ไวไหมล่ะ ปูดเดียวหายเข้าป่าไปแล้ว แหมไฟฉายเกินราคามึงรู้เหรอไฟฉายยี่ห้ออะไรเนี่ยมึงตอบกูสิมึงซื้อได้ถูกกว่านี้ไหม อย่าปากดีนะเดี๋ยวกูจะสั่งซื้อกับมึงเพิ่มอีกห้าสิบกระบอก มึงขายราคาเท่าไหร่พูดมา มานี่มานี่อย่าหายหัวนะอย่าหายกระบาลนะมานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวกูจะซื้อมึงซื้อให้กูให้ได้นะ ราคาเท่าไหร่พูดมาเดี๋ยวนี้ ต้องได้อย่างที่กูซื้อนะหามาให้กูเดี๋ยวกูจะซื้อจากมึงเป็นนายหน้าให้กูหน่อยเดี๋ยวกูจะไปถวายวัดอีกห้าสิบกระบอกมามานี่มานี่อย่าหายกระบาลนะเดี๋ยวกูจะจิกกลับมานะ มา มึงบอกซื้อได้ถูกกว่านี้ขายเกินราคามานี่มานี่มากูขอดูหน่อย อ่ะ แม่ กูเนี่ยซื้อได้ถูกที่สุดแล้วมาสิไม่หายก็มาติดต่อกูมา จำชื่อมันไว้นะเนี่ย อีแชทสามแปดสามเก้าเนี่ย มึงติดต่อกูมานะแล้วบอกมาว่าได้ราคาเท่าไหร่กูจะซื้อกับมึง กูจะซื้ออีกห้าสิบกระบอกถวายวัด กูพูดตรงนี้เลยกูจะเอาเงินกองกลางซื้ออีกห้าสิบกระบอกหามา เอาให้ได้ถูกกว่ากูนะ เอามา ติดต่อมานะอย่าหายนะอ่ากูจะรอมึงเลย ปากดีไงกูกล้าซื้อด้วยเอามาถ้ามึงซื้อได้ถูกกว่านี้ของดีขนาดนี้กูจะซื้อกับมึง มา ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราจะไปถวายที่สวนแสงธรรมพุทธ ขออนุญาตถามครับขาเป็นอะไรครับ เห็นนั่งท่าเดียวตลอดเลยเอาแล้วมึงจะให้กูนั่งกี่ท่าล่ะ กูนั่งพับเพียบเรียบร้อยในการสอนธรรมเนี่ยมันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอมึงจะให้กูนั่งอะไร นั่งไฟห้างเหรอ อ่ะหรือเอาตีนพาดไว้ที่ต้นคอมึงจะให้กูนั่งยังไงล่ะ อ่า มีปัญหาแม้กระทั่งการนั่งของกูเนี่ยนะ กูนั่งเรียบร้อยก็ไม่ได้กูนั่งไม่ดีก็บอกว่านั่งดีๆหน่อยหำออกเอา แล้วมึงจะให้กูนั่งยังไงเนี่ยมึงตอบกูสิ มันมีปัญหาทุกอย่างอะนะ มึงเนี่ยจ้องจะแก้ปัญหาชาวบ้านทุกเรื่องอะนะ อ่าแก้ปัญหาคนนู้นเก่งทำไมไม่อย่างนี้ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะทำอย่างนี้สิ แก้เก่ง มึงกลับไปแก้ตัวเองก่อน ตัวเองแก้ได้หรือยังยังยังนอนทุกข์อยู่เลยทุกวันเนี้ยแต่มึงแก้ชาวบ้านเก่งติชาวบ้านเก่ง หัดกลับไปแก้ด้วยตัวเองนู้นไม่ต้องมาแก้ด้วยคนอื่น เขาไม่ได้ขอความเห็นมึงมึงไม่ต้องไปแก้เขา ถ้าเขามาขอความเห็นมึงมึงค่อยแก้เขา เออไว้รอกูก่อนรอกูถามก่อนเออทุกคนช่วยกันตัดสินใจแทนอาจารย์หน่อยอาจารย์จะนั่งท่าอะไรดี ต่อจากนี้ไปอาจารย์อยากจะเปลี่ยนท่าใหม่อาจารย์เบื่อนั่งพระเพียบแล้ว ขอความเห็นหน่อยจะเปลี่ยนท่าอะไรดีเออนั่นแหละถ้ากูขอความเห็นมึงน่ะ กูถามคำถามมึงเมื่อไหร่มึงค่อยตอบกูนี่กูไม่ได้ถามคำถามมึงมึงอ่ะเป็นคนถามกูอ่ะ ก็ถามให้มันเป็นสิ่งที่มันควรถามเพื่อแก้ตนเองไม่ใช่มาแก้กู ทำไมคนบางคนบอกว่ากี กีเป็นของต่ำ ใช้คำว่ากีด้วยนะ เออกีเป็นของต่ำทั้งทั้งที่เกิดมาออกจากรูกีอ๋อ แล้วมึงไปแล้วมึงจะไปเชื่อตามเขาทำไมล่ะ มึงไม่เชื่อมึงก็ไม่ต้องเชื่อไงก็แค่นั้นเองมึงก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา กลับมาเรื่องบวชถ้าเกินอายุบวช มักจะมีอันเป็นไปจริงไหมครับแก้ยังไงอะไรคือเกินอายุบวชมีอะไรไปไม่เข้าใจ ถามใหม่ที่เกินอายุบวชหมายความว่าอะไรกูเนี่ยบวชครั้งแรกตอนอายุยี่สิบสี่ เกินอายุบวชไหมอายุบวชคืออายุเท่าไหร่ยี่สิบกูเนี่ยบวชตอนยี่สิบสี่กูก็ไม่ตายนะ อย่างกูก็ยังนั่งหัวโดดด่ามึงได้เนี่ยด่าได้ถนัดมากเลยด้วย เออด่าได้ชัดเสียงแจ๋วเสียงแจ่มเลยเนี่ยกูก็ยังไม่ตายเนี่ยบวชเกินอายุ มันมีที่ไหนบวชเกินอายุ ใครเขาบังคับให้มึงบวชพระพุทธเจ้าไม่เคยสอน ว่ามนุษย์ทุกคนต้องบวชหรือผู้ชายทุกคนต้องบวชไปเอามาจากไหนกันไม่มี คนที่จะบวชต้องมีอายุครบยี่สิบมึงไม่ต้องบวชก็ได้ ตรุษจีนไม่เอาผลไม้ไหว้รถ จะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นหรอกไม่ตายหรอกกูก็ไม่ไหว้กูยังไม่ตายเลยกูว่าขับรถประจำเนี่ยกูก็ไม่ตาย ถ้ากูไม่ตายมึงก็ไม่ตายยังไม่ตายตอนนี้แต่วันหนึ่งเราตายแน่ทุกคนมันตายหมดแล้วมันไม่มีใครไม่ตายหรอกมึงเลิกไหว้รถมึงก็ไม่ตายหรอกแต่มึงจะฉลาดขึ้น เออสิ่งที่มึงได้มาแน่ๆคือความฉลาด คนในกลุ่มคนตื่นธรรมเนี่ยเขาไม่ไหว้กันตั้งเยอะตั้งแยะแต่กูก็เห็นเขาก็ไม่ตายกันเนี่ยลอยหน้าลอยตาพิมพ์มาขำมากันเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอไอ้พวกเนี่ยมันก็ไม่ไหว้กัน เออมันไม่ใช่มีมึงคนเดียวมีตั้งเยอะตั้งแยะกูก็เห็นยังลอยหน้าลอยตากันอยู่เนี่ย มึงก็ลอยหน้าลอยตาตามมันนี่แหละมันไม่ตายหรอกกูยังลอยหน้าลอยตาได้ทุกวันกูก็ไม่ไหว้กูก็ไม่ตาย ถ้ากูไม่ตายมึงก็ยังไม่ตาย อืมถ้ามึงจะตายมึงตายอย่างอื่นมึงไม่ตายหรอกเพราะว่ามึงไหว้รถ เออ มึงจะตายอย่างอื่นมึงไม่ต้องกลัวมึงไม่ตายเพราะโดนรถชนแน่นอน เออ มึงอาจจะไปตายที่โรงพยาบาลก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะมึงอาจจะนอนตายที่บ้านก็ได้ตื่นมามึงอาจจะไม่ทันได้ตื่นมามึงอาจจะตายคาเตียงมึงก็ได้ มันตายได้เท่านั้นแหละแต่มันไม่เกี่ยวกับแม่ยานางรถ มึงไม่ต้องกลัว ตายเพราะปากเออถ้ากูจะตายเพราะปากกูก็ยินดีในการตายถ้าปากกูทำให้คนมันตื่นรู้ได้แล้วกูตายเพราะกูทำให้คนตื่นรู้ได้มากมายมหาศาลกูยอมตายเอามาสิ มึงทำได้อย่างกูไหมล่ะ กูไม่เคยกลัวเลยว่าปากจะพากูตายไม่มีปากกูนี่แหละจะพาให้กูเจริญมึงจำไว้ มึงจำไว้นะโภคทรัพย์กูไม่ได้อยู่ในฐานะฆราวาสเดี๋ยววันหนึ่งถ้ามึงเห็นกูไปบวชเป็นพระเมื่อไหร่มึงจะเห็นมากกว่านี้เยอะกูจะบอกให้เนี่ยเรียกว่าเล็กน้อยนี่ขนาดกูไม่มีโภคทรัพย์ในฐานะฆราวาสนะ เดี๋ยวมึงเจอกูเป็นพระมึงจะยิ่งกว่านี้ เออแล้วกูไม่ต้องพูดขนาดนี้ด้วยเออแต่จะมีคนแห่แหนเข้ามาหากูเองแล้วมึงคอยดูว่าจริงอย่างที่กูพูดไหม ห้าปีหลังจากที่กูบวช เออมึงดูรัวรอดูได้เลย มบบล็อกผมหน่อยดิไม่บล็อกกันนะมึงบล็อกเองสิมีปัญญาบล็อกไหมล่ะถ้าบล็อกไม่เป็นก็เขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเกลียดกูมากใช่ไหมปาโทรศัพท์ทิ้งเลย เกลียดกูไงนั่นแหละสะใจมึงละกูแนะนำวิธีการแก้แค้นกูให้นะเปิดโทรศัพท์กูไว้เปิดเสียงดังๆแล้วมึงไม่พอใจใช่ไหมเกลียดกูบล็อกไม่เป็นหาวิธีบล็อกไม่ได้มึงเขวี้ยงโทรศัพท์ลงพื้นแล้วกระทืบโทรศัพท์ทิ้ง นั่นแหละวิธีการแก้แค้นกูที่ดีที่สุด กูจะร้องโอ้โหหวนเลยกูจะบอกให้ทำเลยทำเดี๋ยวนี้กูแนะนำวิธีแล้วทำเลยแก้แค้นกูได้สะสมเลยแหละอืมเอาเลยเดี๋ยวนี้ กูจะร้องโอดโอยทรมานทุรนทุรายจะเป็นจะตายเลยแหละ เอาสิทำสิอย่าไม่ทำนะทำเลยกูแนะนำแล้วเนี่ยวิธีการง่ายนิดเดียวง่ายกว่าบล็อกอีก สะใจด้วย ทำไมพระต้อง ไม่ไว้หนวดไม่ไว้เคราครับพระไม่อยากเท่นะ มึงอย่าให้พระเท่เลยเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย ขนาดโกนหนวดโกนเคราก็ยังวุ่นวายขนาดนี้ถ้าไว้หนวดไว้ผมมึงว่าจะวุ่นวายขนาดไหน มึงปล่อยไปเรื่องของพระไปเถอะพระไม่อยากเท่ สอนทำแต่รังนกเต็มบ้าน ใครวะใครพูดอาจารย์ไม่เห็นนะมันพูดว่าอะไรวะ ไหนวะขอดูหน้าหน่อยดิวะใครวะ อีกคนที่พูดว่าสอนทำแต่รังนกอยู่บ้านเนี่ยมึงรู้หรือเปล่าว่ารังนกกูมาจากไหน กูขี้เกียจจะพูดเรื่องรังนกอะนะ นี่พวกประเภทที่ไม่ดูตาม้าตาเรือ สุ่มสี่สุ่มแปดด่าชาวบ้านแต่ไม่รู้หลักเหตุหลักผลไม่รู้ว่ามาที่มาที่ไปเป็นยังไงนี่มันดูโง่นะเนี่ย พวกมึงเนี่ยมันติดปัญหานะเวลาเข้ามากูบอกก่อนนะใครที่จะเข้ามาป่วนกูในกลุ่มนี้นะกูจะบอกให้นะมึงเข้ามาพูดอะไรก็แล้วแต่ถ้ามึงต้องการจะป่วนกูนะมึงจะดูโง่ทันทีในสายตาของคนอื่นเขา มึงจำไว้นะ เออ มึงจะดูโง่มากอ่า ไม่ได้รู้หาอะไรเลยแต่อยากพูด สอนทำรังนกเต็มบ้านจะไม่เต็มบ้านได้ไงกับรังนกกูบานน่ะบ้านกูมีแต่รังนกเต็มบ้านไปหมดมึงมาดูเดี๋ยวมาแหกตาดูนี่ นกทำรังบ้านกูไม่รู้กี่รังแต่กี่รังเนี่ยเมื่อคืนก็ร่วงอีกสองสามรังอ่ะนะฝนตกแรงเมื่อคืนนี้ร่วงอีกแล้วเนี่ยยังไม่ได้เก็บไปน่ะ ร่วงลงไปในน้ำมันอ่ะ อ่ะ มึงจะให้กูปล่อยให้มันจมเหรอมันสวยดีกูมาแขวนไว้เนี่ยเผื่อนกมันจะมาอยู่แต่มันไม่อยู่ไงกูแขวนไว้อย่างนั้นแหละ แขวนให้มันหนักกระบาลมึงเล่นนะนะ อ่าแขวนให้มันรำคาญใจมึงดีอะกูชอบ อ่าไม่เดือดร้อนกูแต่เดือดร้อนมึงนะรังนกอยู่กับกูแต่เดือดร้อนที่มึงกูชอบชอบมาก เออแขวนบ้านกูแต่หนักกระบาลมึง อ่า บ้านอยู่ใกล้เมนเป็นอะไรไหมครับต้องย้ายบ้านไหมครับเขาว่าไม่ดี ไม่เป็นไรมันจะไม่ดีเรื่องอะไรอ่ะเขาว่านี่ใครว่าเนี่ยมึงหาตัวไหมกูสิ มึงจิกกระบาลไหมกูหน่อยใคร ที่เขาบอกว่าเขาว่าเขาว่ามึงหาตัวมันเจอไหม ไม่เจอมึงไปหาเลยให้ตายก็หาไม่เจอไอ้เขาว่าเนี่ยใครถ้ามึงหาเจอมึงจิกกระบาลให้กูดูหน้ามันหน่อยว่าใครเดี๋ยวกูจะด่ามันเอง หรือมึงจะย้ายบ้านกันแล้วแต่มึงอะเอาที่มึงสะดวกกันนะย้ายก็ย้ายไป แล้วแต่มึงเออ เงินเหลือไงย้ายบ้านอยู่ใกล้เมนเงินเหลือ รวยมากก็ย้ายไปแล้วแต่มึงเอาที่มึงสะดวก บันไดบ้านห้ามขึ้นทางทิศใต้ เออมึงก็เผาบันไดทิ้งซะจบ ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน บันไดเป็นปัญหาไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องหันทิศไหนเผา เผาแล้วมึงไม่ต้องเรียกดับเพลิงนะเผาให้หมดทั้งบ้านไม่ต้องมี เรื่องเยอะมีแล้วเรื่องเยอะไม่ต้องมีนอนข้างถนน เรื่องเยอะ นอนข้างถนนง่ายดี วิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดรู้ไหมคืออะไรไม่ต้องมีถ้ามีแล้วเรื่องเยอะปัญหามาก ฮวงจุ้ยอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีเผา เผาเลยจบ ทุกอย่างแก้ได้ด้วยการไม่มีมึงจำกูไว้นะทุกอย่างแก้ได้ด้วยการไม่มี มึงมีบ้านแล้วมึงวุ่นวายเรื่องบ้านมึงไม่ต้องมีบ้าน มึงมีรถมึงวุ่นวายเรื่องรถมึงไม่ต้องมีรถ มึงมีผัวมึงวุ่นวายเรื่องผัวมึงไม่ต้องมีผัว มึงมีเมียมึงวุ่นวายเรื่องเมียมึงไม่ต้องมีเมีย มึงมีลูกมึงวุ่นวายเรื่องลูกมึงไม่ต้องมีลูก จบ ก็ถ้ามึงมีมึงวุ่นวายมึงก็ไม่ต้องไปมีไง ถ้ามึงมีแล้วมึงอยากวุ่นวายวิธีการง่ายๆคืออะไรมีก็สักแต่ว่ามีไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับมันใช้ไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ต้องไปกังวล มันบ้านมึง จบ ใช้ชีวิตให้มันง่ายกันหน่อยเถอะ ลำพังชีวิตพวกมึงเนี่ยหาเช้ากินค่ำกันก็ลำบากลำบนจะแย่อยู่แล้ว ชีวิตมึงทะเลาะกับผัวกับเมียมึงก็ลำบากอยู่แล้วชีวิตมึงต้องโดนกดดันกับหัวหน้าลูกน้องเจ้านายมึงก็ลำบากพออยู่แล้ว ชีวิตมึงต้องโดนกดดันลำบากลำบนคิดเรื่องคิดเยอะคิดแยะจับเรื่องอาหารการกินการหลับการนอนการเป็นการอยู่ การใช้สอยการมีเงินมีทอง การเป็นหนี้เป็นสินมึงก็ลำบากกันจะตายห่าอยู่แล้วมึงขวนขวายในการใช้ชีวิตกันนะมึงไม่เหนื่อยกันเหรอ มึงยังต้องมาลำบากลำบนกับการใช้ชีวิตที่มันเพ้อเจ้อไร้สาระเพิ่มขึ้นมาอีกไอ้เรื่องความเชื่อฮวงจุ้ยฮวงแจ้ ฮวงชุยฮวงแช่เนี่ย มึงจะมาเพิ่มความลำบากในชีวิตมึงทำไมมึงจะมาเพิ่มการกังวลในชีวิตมึงอีกทำไม แก้ไปตามเหตุตามปัจจัยแก้ไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตน ขนาดกูตอบคำถามมึงแต่ละอันแต่ละอันกูยังเหนื่อยจะตายห่าเลย แล้วมึงไปเจอปัญหาพวกนี้กันเองเนี่ยไปเชื่อกันเองมึงไม่มึงไม่เหนื่อยเลยเหรอ เหนื่อยเถอะ เออมึงไม่เหนื่อยแต่กูเหนื่อยเห็นใจกูเถอะ ที่กูต้องมานั่งแก้ไขความเห็นผิดมึงอีกปีกว่าเนี่ยกูเหนื่อย เห็นใจกูเถอะ ศาสนาพุทธกำเนิดที่อินเดียแต่ทำไมศาสนาพุทธในอินเดียทุกวันนี้ถึงเสื่อมลงครับทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรไม่เสื่อม คนลายมือขาดเขาว่าไม่ดีจริงไหมครับเครียดมากมึงจะเครียดทำไม มึงโตมาเป็นวัวเป็นควายขนาดนี้แล้วมึงจะมาเครียดกับเรื่องลายมือ มึงโตมาขนาดนี้มึงก็ยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ อ่าทำไมมึงยังรอดมาถามกูได้ล่ะก็แสดงว่ามึงก็จะรอดต่อไปได้วันหนึ่งวันที่มึงยังไม่ถึงเวลาตายมันก็ยังไม่ตายเดี๋ยววันหนึ่งมันถึงเวลาตายมันก็ตายเองอ่ะ เออก็ถ้ามึงยังยังรอดมาหากูได้มึงยังรอดมาตั้งคำถามมากูได้ก็แสดงว่าไม่มี ไม่มีปัญหากับเรื่องลายมือขาด มึงก็ดูเอาสิมึงก็ยังรอดเนี่ย มึงไปเชื่ออะไรมันเพ้อเจ้อไร้สาระ มีคนมายืมรถแต่เราไม่ให้แบบนี้เราติดความตระหนี่ไหมครับเพราะกลัวว่าเขาเอาไปหนี มันก็มีแต่เราก็ต้องวางอะต้องทิ้งอารมณ์เพราะอะไร เราเห็นโทษมันเกิดมากกว่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะให้อะไรใครเราต้องพิจารณาเห็นโทษก่อน ถ้าพิจารณาเห็นโทษแล้วเรามันจะนำมาซึ่งความทุกข์ให้กับเราเราต้องไม่ทำถูกต้องแล้ว ประตูหน้าบ้านประตูหลังบ้านตรงกันทำไมไม่ดีครับอืมมาอีกแล้ว มึงไปถามคนบอกไม่ใช่มาถามกูกูไม่ได้เป็นคนบอกมึงมาถามกูทำไมกูน่ะแปลกใจมากเลยอะแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มึงมาถามกูกันอะคือมึงไปฟังจากคนนั้นมาคนนี้มาคำถามคือทำไมมึงไม่ถามเขา มึงมาถามกูทำไมเนี่ยกูไม่ได้เป็นคนพูด มึงว่ามึงมึงมึงไม่รู้สึกแปลกกันหน่อยเหรอวะ บันไดประตูหน้าต่างห้องน้ำต้นมะละกอ หลังคาบ้านท่อระบายน้ำ กูไม่ได้เป็นคนพูดเลยอ่ะ กูไม่ได้พูดเลยนะทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรทำไมทำไมทำไมกูไม่รู้ มึงต้องไปถามมันไม่ใช่มาถามกูกูมาถามกูทำไมกูไม่รู้ มันแปลกเสาไฟ เสาบ้านเสากลางบ้านห้องน้ำกลางบ้านห้องครัว เตาน้ำเตาไฟ เตาแก๊สอ่างล้างจานอ่างล้างมือ ทำไมไม่ได้คะอาจารย์กูไม่รู้ มึงฟังใครมาทำไมไม่ถามก็ล่ะ โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นสารพัดที่มึงจะไปฟังกันมา มึงมาถามกูจะตอบยังไงมึงไปถามคนที่ตอบ มึงถามมาสิ เออมึงไปฟังมันมาแล้วมึงก็เชื่อมันแล้วมึงก็มาเดือดร้อนกูกูต้องมานั่งตอบมึง เขาอะสร้างความเห็นผิดให้มึงมึงควรถามเขามึงไปช่วยลุมถามเขาหน่อยไป นับจากวันนี้นะมึงไปลุมถามเขาไปเนี่ยพวกมึงเนี่ยสามพันสี่พันคนเนี่ยมึงไปรวมตัวกันนะแล้วไปไลฟ์ถามมัน ไปพิมพ์ถามมาเลยทำไมคะทำไมเพราะอะไรอธิบายเหตุผลแล้วไปรอมันตอบ กูจะดูสิมันจะตอบพวกมึงไหม เป็นคนทำคอนเทนต์เองไงมันก็ต้องตอบมึงได้ขนาดกูไม่ได้เป็นคนทำคอนเทนต์ให้มันกูยังมานั่งตอบแทนมาเลยเนี่ย เอามึงดู พวกมันเป็นคนทำคอนเทนต์ให้พวกมึงกลัว แต่กูต้องมานั่งอธิบายให้พวกมึงฟัง ทั้งทั้งที่กูไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นพวกมันเนี่ยหมอดูเนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นคนเริ่มต้น แต่กูกลับต้องมานั่งตอบ อ่ะมึงว่าเดือดร้อนกูไหมล่ะ แทนที่มึงจะถามมันไม่มาถามกู อ่ะ มึงว่ากูควรเหนื่อยไหม เนี่ยกูควรพักเนี่ย เออกูควรไปพักตอนนี้ได้เลยเนี่ย ควรอาบน้ำกินข้าวนอนซะ อ่าใช้ชีวิตแบบพวกมึงอ่ะกินเย็นนอน ห่มผ้าห่ม ยาพาราเม็ดหนึ่งพรุ่งนี้เช้าตื่นมาใหม่ เออ สะพานลอยคนข้ามตั้งอยู่ทางเข้าหน้าบ้านเราเลยดีหรือเปล่าครับ ก็ดีไงมึงจะได้ข้ามถนนง่ายๆไงมันไม่ดียังไงวะ ถ้าสะพานลอยอยู่ไกลบ้านมึงมึงก็ต้องเดินไปไกลๆเหนื่อยอีกไหนจะขึ้นสะพานลอยลำพังมึงเดินไปไปหาสะพานลอยก็เหนื่อยอยู่แล้ว นี่สะพานลอยมาวางหน้าบ้านมึงเลยนะ วี ไอ พี ขนาดไหนบ้านกูยังไม่มีสะพานลอยหน้าบ้านเลยนะกูจะบอกให้ บ้านมึงนี่โคตร วี ไอ พี สะพานลอยมานามาถึงหน้าบ้านกูอยากจะมีกูยังมีไม่ได้เลยมึงถามอีพวกนี้สิ อ่าอีพวกเนี้ยมีใครมีสะพานลอยหน้าบ้านบ้างมึงมีนี่ถือว่าวิเศษวิโสกับชาวบ้านเขานะมึงนี่โคตร วี ไอ พี ซุปซุปเปอร์ วี ไอ พี เลยเนี่ย ระดับขนาดไหนเนี่ยมันจะเป็นหาอะไรดีสิข้ามถนนสบายเลยปีนขึ้นไปเลย โอ้ยไม่เป็นไรหรอกมันจะเป็นหาอะไรล่ะดีสิใกล้บ้านมึงไงไม่ต้องเดินเหนื่อยกูนี่เดินเหนื่อย นี่เห็นไหมทำไมมึงคิดแบบดีแบบดีดีแบบนี้ไม่ได้กูไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมมึงต้องมาถามกูว่าดีหรือไม่ดีในเมื่อมึงสามารถคิดไปในทางที่ดีได้เลย คำถามคือทำไมกูคิดทางที่ดีได้ตลอดทำไมกูถึงไม่คิดเลวคิดชั่วเลยอ่ะมึงถามกูสิ มึงถามตัวมึงเองสิทำไมเวลามึงเจออะไรที่ใครบอกมาประตูไม่มีหน้าต่างไม่มีสะพานลอยติดกับประตูบ้านประตูบ้านติดกับเตียงเตียง หัวนอนหันไปทางหำหำนอนหันไปทำหอย ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ ทำไมมึงไม่คิดไปในทางที่ดีทำไมมึงต้องคิดไปในทางที่ไม่ดีมึงตอบกูหน่อย อ่ะตอบกูสิทำไมคิดดีไม่ได้ มึงเปลี่ยนตัวเองคิดไปในทางที่ดี ไม่ใช่ไปคิดไปจมอยู่กับสิ่งที่ไม่ดี มึงเจออะไรมึงคิดไปในทางที่ดีก่อนเลยเหตุตามความเป็นจริงคิดไปตามความเป็นจริงนะไม่ใช่คิดไปทางมโนเพ้อพบอย่างที่กูสอนเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่าคิดไปตามความเป็นจริงคืออะไรก็สะพานลอยอยู่หน้าบ้านมึงมันดีอ่ะมึงไม่ต้องเดินไกลเดินข้ามถนนได้เลยปลอดภัยอีก เห็นไหมไม่ต้องไปวิ่งข้ามแข่งกับชาวบ้านเขาตามความเป็นจริงไหมตามความเป็นจริง มึงคิดไปในทางตามความไม่เป็นจริงคืออะไรอุ้ยสะพานลอยวางอยู่หน้าบ้านมันจะขวางทรัพย์ เพราะอะไรมันขวางกั้นไงสะพานลอยมันใหญ่มันปิดทรัพย์เราหมดเลยมันปิดโชคลาภวาสนาเรา มันขวางขวางกั้น โชคชะตาเราในทางที่ไม่เห็นไหมล่ะ มึงคิดทำไมคำถาม มึงไม่คิดมันก็จบแล้วแค่ไม่คิดยุติทุกอย่างเลย เออมันคิดเก่งอะนะถ้าคิดไปในทางกุศลกูจะไม่ว่าสักคำนี่คิดไปในทางอกุศล คิดไปในทางไม่ดีคิดไปในทางชั่วทางเลวคิดไปในทางก่ออะไรก่อความทุกข์ให้ใจตัวเอง ก่อไปในทางความอะไรความกังวลให้กับตัวเองคิดไปในทางที่ดีสิทุกข์อยู่กับมึง ทุกข์ไม่ได้อยู่กับสะพานลอย มีสะพานลอยมึงทุกข์ไหมล่ะ มึงไม่ทุกข์ก็ได้ถ้ามึงไม่คิดถึงมันมึงคิดไปในทางที่สุข ถ้าบ้านกูมีสะพานลอยกูจะมีความสุข กูชอบ แปลกดีออกบ้านกูมีสะพานลอยคนอื่นไม่เหมือน มีคนใกล้ตัวเป็นคนที่อยากได้ไปซะทุกอย่าง อย่างที่ทั้งปู่ย่าเขาแบ่งให้หมด แล้วคอยละลานคนอื่น ที่มึงถามหรือมึงเล่าให้กูฟังเนี่ย ผมถอยรถจักรยานมาต้องนิมนต์พระมาเจอไหมครับก็แล้วแต่มึงอ่ะเอาที่มึงสะดวกอ่ะนะมึงมีตังใส่ซองให้เขาไหมล่ะถ้ามึงมีตังใส่ซองมึงก็ เอาไปให้เขาเจิม แล้วแต่มึงแล้วที่มึงสะดวกทำอะไรได้หมดแหละมึงไม่ต้องมาถามกูหรอกอยากทำอะไรทำ ทำเลย